เดินหน้าปฏิรูป
คุณผู้ชมคะและช่วงคนไทยหัวใจอาสาในวันนี้ค่ะเป็นสุภาพสตรีที่มีหัวใจมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนค่ะโดยเธอมุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งจากสถาบันครอบครัวส่งเสริมให้สตรีที่ว่างงานมารวมกลุ่มกันค่ะเพื่อฝึกอาชีพโดยคุณจันแรมธรรมประเสริฐประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวตำบลรัศดาจังหวัดภูเก็ตได้อาสาเข้ามาเป็นคนกลางระหว่างคนในชุมชนและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
ช่วงคนไทยหัวใจอาสา
ทีนี้เรามามัดรอบที่สองเราก็พันทีนี้ให้เหลือช่องไฟแค่หนึ่งเซนไว้แห้งก่อนต้องลง สีดำ เพราะซาโนติกอะเป็นผ้าเอกลักษณ์ลายสายแร่เราจะไม่ได้เห็นว่าบนพื้นในใต้ดินอะแร่จะเดินทางไปไหน ซาโนติกเลยจะไม่มีลายที่เป็นเอกลักษณ์ที่แน่นอน
เคยได้เข้าไปอบรมโครงการขุนด่านกับกรมนตอนนั้นพี่ยังไม่ได้รู้จักกรมน แล้วก็ไปฝึก ไปฟังเขากรมน สารเสวนาเรื่องว่า ความต้องการของชุมชนนะคะชุมชนต้องการอะไรอะไรอย่างนั้นนะคะพี่เลยบอกว่าอ๋อกรมนนี่ก็เขามีแนวทางเข้าหาคนชั้นล่างพี่เลยมีความว่าเออถ้าเขาเข้าหาคนชั้นล่างพี่ก็อยากจะเข้าประสานงานเพื่อช่วยคนในชุมชนในฐานะตัวเองเป็นประธานเพราะว่าพี่เป็นประธานต้องดูแลครอบครัวที่ว่ากลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มมีรายได้น้อยพี่เลยเคยไปรู้จักกรมนมาประมาณสามปีแล้วค่ะปัญหาของชุมชนนะเขาจะตอนนั้นเนื่องจากตำบลรัศดาเป็นตำบลที่ว่าชุมชนอยู่ในที่ของรัฐมากเขาก็จะคุยเรื่องการที่อยู่อาศัย ไฟฟ้าน้ำประปาถนนหนทางค่ะต้องการให้กรมนช่วยค่ะชาวบ้านก็สะท้อนแล้วก็อย่างหนึ่งสะท้อนการเรื่องทำมาหากินว่าทางกรมนจะส่งเสริมในการให้ชาวบ้านทำมาหากินมีอาชีพเสริมอย่างไรจากอาชีพประจำจะใช้เวลาว่างเนื่องจากช่วงเย็นกลับจากทำงานหรือว่าช่วงวันว่างเสาร์อาทิตย์อะไรจะพานักท่องอย่าพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะก็ต้องมีเรือ แล้วอีกอย่างหนึ่งชาวบ้านพูดภาษาไม่ได้ค่ะ เป็นอุปสรรคในการทำงานค้าขายอยากจะค้าขายกับต่างชาติ แต่เนื่องจากภาษาเราพูดไม่ได้ค่ะชาวบ้านโดยมากชาวบ้านกลุ่มยากจนจะความรู้น้อยค่ะชุมชนของตำบลรัศดาโดยมากอยู่ประมงแล้วก็อาชีพรับจ้างค่ะประมงพื้นบ้านค่ะ ออกเรือเล็กๆออกตอนตอนเย็นตอนเช้าเข้าหรือออกเช้าเข้าเย็นค่ะ
จังหวัดภูเก็ต นอกจากอาชีพการ รับนักท่องเที่ยวแล้ว ก็ยังมีบางกลุ่มที่ประกอบอาชีพชาวเล แม่บ้านของชาวเลก็ยังต้องการรายได้เสริมอยู่เพราะฉะนั้นยังมีบางกลุ่มที่ยังต้องการ การมีรายได้เสริมโดยเฉพาะชุมชนรัชดาซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่กรน.ภูเก็ตก็ได้เข้ามา ศึกษาในพื้นที่จากนั้นก็ได้ตกลงวางแผนในการที่จะเสริมรายได้ให้กับชุมชนนี้ เรามีทำอยู่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือการ ทำอาหาร ในช่วงนั้นเมื่อปีงบประมาณหกห้านี้ก็มีการสานเสวนา อาอาชีพโดยเพิ่มการจัดทำไตปลาแห้ง และล่าสุดอย่างที่พาคณะสปหนึ่งมาดูในวันนี้ก็คือเราเพิ่ม รายได้ให้กับชุมชน รัชดาโดยการจัดทำ ผ้าโซเนติกซึ่งเป็นผ้าลิขสิทธิ์ของภูเก็ต มาสนับสนุนความรู้ให้กับชุมชน ให้มีความรู้สามารถที่จะ ประกอบอาชีพเสริมได้แล้วเราก็จัดสรรกรมนก็จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งมาเป็นอุปกรณ์ในการ ทำทำ ภาพโซนติกในครั้งนี้ด้วยครับเริ่มต้นจากการสานเสวนาแล้วก็เราพบปัญหาจากนั้นแล้วเราก็มาแก้เข้ามาแก้ปัญหาเพื่อเสริมให้เขามีรายได้เพิ่มแล้วก็จะได้ไปเป้าหมายมีชุมชนมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสุขในท้ายที่สุดส่วนหนึ่งของการพัฒนานี้ ถ้าเขาต่างคนต่างอยู่นี่ปัญหาจะ ยากแก้ปัญหายากแต่เมื่อเขารวมตัวกันนี่เขาจะมีพลังแล้วก็เราก็จะเข้าใจในภาพรวมเราก็จะไปประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมแรงงานหรือกรมนเองถ้ามีโครงการที่ดีๆก็เราก็นำเข้าสู่ชุมชนได้เช่นกันครับ
ที่ผ่านมากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดเวทีสานเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชนตามโครงการเสวนาส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จึงได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคุณจันแรมในฐานะแกนนำในการฝึกอาชีพให้แก่คนในชุมชนตำบลรัษฎาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งประชาชนนั้นได้สะท้อนความต้องการทางด้านอาชีพทั้งการทำอาหารพื้นบ้านการปลูกผักลิ้นห่านและการสร้างผลิตภัณฑ์ผ้าซาโนติกซึ่งเป็นผ้าที่ได้รับความนิยมในการตัดเย็บสวมใส่ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตครับ
ตอนนั้นเนื่องจากว่าท่านผู้ว่าสมัยนั้นท่านผู้ว่านรพัฒน์ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านริเริ่มคิดทำผ้าสายแร่หรืออีกอย่างหนึ่งว่าผ้าสโนติกแล้วท่านก็ไปให้วิทยาลัยราชภัฏนราธิวาสเป็นผู้คิดค้นผ้าตัวนี้แล้วก็ท่านก็ได้จดลิขสิทธิ์เป็นของผ้านี้เป็นของภูเก็ตเป็นลิขสิทธิ์ของภูเก็ตพี่เลยไปฝึกอบรม ในการทำผ้าสโนติก แล้วก็มาเป็นวิทยากรสอนเขาค่ะตอนนั้นตลาดดีเพราะว่าต่างคนก็หน่วยราชการก็ใส่ผ้าสโนติกหน่วยนู้นหน่วยนี้ตอนนั้นยอมรับว่ากลุ่มสามารถทำผลิตภัณฑ์ได้เยอะพี่ก็เอาไปแปรรูปเป็นหมวกมั่งเป็นกระเป๋ามั่งไปขายถ้า มีออเดอร์สั่งว่าคนนั้นจะเอาสักห้าผืนคนนี้จะเอาสักสองผืนคนนี้จะเอาหมวกสักกี่อันเราก็จะทำไปตามออเดอร์ค่ะคุณภาพในการใช้นะ ทางผ้าสโนติกเราสีไม่ตกนอกเหนือจากการทำผ้าพี่อยากให้ส่งเสริมทำอาหารพื้นเมืองเพราะภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอาหารการกินที่ดั้งเดิมของคนภูเก็ตเริ่มเลือนหายไปเรื่อยๆค่ะให้เขามีกิจกรรมทำร่วมกันหนึ่งเขาได้มาพูดคุยกันได้มาศึกษานิสัยใจคอกันได้มาเชื่อมสัมพันธ์กันอาศัยซึ่งกันและกันได้กินข้าวด้วยกันนะคะความสามัคคีค่ะ
ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่หนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและคณะซึ่งได้เดินทางมาติดตามผลการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกลุ่มอาชีพในตำบลรัษฎาซึ่งคุณจันแรมและสมาชิกที่ทำผ้าซาโนติกในชุมชนแหลมตุ๊กแกได้พูดคุยถึงการดำเนินงานของกลุ่มในปัจจุบันที่ยังเป็นการผลิตสินค้าตามออเดอร์เพื่อเป็นรายได้เสริมในครัวเรือนไม่ได้มีหน้าร้านจำหน่ายทำให้กลุ่มสตรีในชุมชนแหลมตุ๊กแกได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และยังต้องการให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะกลุ่มสตรีในชุมชนชาวเลที่อยู่ในพื้นที่ตำบลรัษฎาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีอยู่หลายชุมชนนั้นนะคะส่วนใหญ่ค่ะจะเป็นกลุ่มแรงงานที่ไม่สามารถแข่งขันในตลาดแรงงานได้เนื่องจากมีอุปสรรคในด้านภาษาและทักษะในการค้าขายค่ะจึงมีความจำเป็นค่ะต้องพึ่งพาหน่วยงานภาครัฐในการพัฒนาศักยภาพของพวกเขาให้มากยิ่งขึ้นซึ่งคุณจันแรมธรรมประเสริฐสตรีไทยที่มีหัวใจอาสาก็ได้เข้ามามีบทบาทในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในชุมชนค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวดีๆที่รายการเดินหน้าปฏิรูปได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
เดินหน้าปฏิรูป